ประสบการณ์แสดงสดที่สั่งสมมานานถึง ยี่สิบเก้า ปีทำให้ทุกเวทีที่วงวาเลนไทน์ขึ้นแสดงมีแฟนเพลงจำนวนมากติดตามไม่เคยขาดอย่างงานประจำปีวัดบางสมัครจังหวัดฉะเชิงเทราค่ำคืนนี้ที่คนดูจับจองที่นั่งก่อนงานเริ่มเป็นชั่วโมง โดยบทเพลงหลากหลายแนวทั้งสตริงลูกทุ่งหมอลำรวมถึงลีลาการร้องโดดเด่นกับภาพลักษณ์แนวเซ็กซี่ของนักร้องสาวดึงดูดสายตาจนปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือจุดขายของวงดังจากอ่างทองที่ถูกใจคนต่างจังหวัดมีงานจ้างจองคิวข้ามปี
ส่วนใหญ่แล้วถ้าวาเลนไทน์ไปเล่นที่ไหนอะค่ะ จะมีคนเต้นตลอด คือ เขาใฝ่ฝันว่าเขาอยากดู เวลาที่มีวาเลนไทน์ปุ๊บเขาจะมารอกันเลยค่ะ แล้วเวลาที่เราออกไปร้องเพลงเนี่ย คนก็จะมาเต้นมาจับมือมาถ่ายรูปก็คือเรา มันทำให้เราแบบว่ามี feel ในการร้องเพลงอะค่ะพี่ แล้วแบบ มีความสุขมาก
สำหรับวงวาเลนไทน์เองก็จะมีนักร้องนำประจำอยู่เจ็ดคนนะคะ เป็นผู้ชายสี่คนผู้หญิงสามคน ซึ่งผู้หญิงเนี่ยเรียกว่าต้องเป๊ะทุกคนเหมือนกันทำไมอะคะจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ก็ในส่วนรูปร่างนะคะ อาหารก็ อ่าจะ น้อยลงหมูมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลดบ้าง เพราะว่าถ้าอ้วนออกมาแล้วเวลาถ่ายซีดีเจอใน YouTube ในอะไรมันก็จะดูไม่ดีอะนะคะก็นั่นแหละ แต่ถามว่ากินปกติไหมกินปกติค่ะ กินเยอะ ไม่เป็นเวลาด้วย ตีหนึ่งตีสองก็กิน
อันนี้สวยเฉพาะตอนแสดงหรือเปล่าหรือว่าต้องสวยตลอดเลย
ก็ ตลอดค่ะ เพราะว่าถ้าสวยเฉพาะการแสดงมันไม่ได้เนาะอย่างที่บอกออกหน้าเวทีแล้วเจอตัวจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ย เวลาไม่แต่งตัวก็อีกอย่างขึ้นเวทีก็อีกอย่างมันก็จะดูแบบ นะ
เคยดูแต่แผ่น ซีดีนะ แล้วอยากมาดูเคยเห็นว่า มีแต่เขาบอกว่า เออ วงวาเลนไทน์อะไรเงี้ยเออ
ดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ชอบ โอเค
สุดยอดเลย
สุดยอด
การปรับรูปแบบแสดงให้ร่วมสมัยด้วยการนำเพลงดังมาขับร้องและส่วนใหญ่เป็นเพลงจังหวะเร็วที่คนดูสนุกตามได้นับเป็นสีสันที่ทำให้วงวาเลนไทน์เดินสายรับงานรื่นเริงมานับครั้งไม่ถ้วนยังมีชื่อเสียงเป็นวงดนตรีลูกผสมอันดับต้นๆของภาคกลางที่มีการเลียนแบบชื่อมากที่สุดวงหนึ่งซึ่งความสำเร็จเริ่มจากอดีตนักดนตรีไทยวัย หกสิบหก ปีสวัสดิ์สังทองที่จับกระแสนิยมดนตรีในยุคมาตั้งวง
หัวใจเลยคือนักร้องต้องดี นักร้องวาเลนไทน์ทุกยุคทุกสมัยทุกรุ่นต้องดี ต้องดี ก็จะทำให้ให้ให้ผู้คนเข้าใจว่าเขาติดตรงนี้มากกว่า แล้วการแสดงก็ จะมีตลกปนบ้างเพื่อให้หลากหลาย แล้วก็ต่อต่อมาก็จะมีหมอลำ เพราะเล่นแต่ละที่เนี่ยบางทีคนอีสานก็เยอะ
มีมีกรรมการเขามาเตือนก่อนเงี้ยเราก็จะเบาลงแต่ถ้าเกิดกรรมการไม่เตือนเราก็ขออนุญาตแสดงแบบในเต็มรูปแบบของเราเพราะเราบอกตรงว่าเราไม่ได้มองแค่งานนี้งานเดียวเรามองถึงว่าคนที่เขามามาดูเราวันนี้อย่างวันนี้มานั่งดูวันนี้ เป็นพันคน เขาจะต้องพูดไปต่อปากต่อปากไปว่าเราเล่นยังไงถ้าเกิดเราเล่นออมซะตรงนี้ คนที่เขามาดูเขาอาจจะไม่เข้าใจเราก็ได้ว่านี่คือวัด แล้วเขาจะหาไปเล่นงานบวชงานแต่งเฮ้ยทำไมมันมันไม่มีอย่างนี้เลยเพราะว่าคนเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งผู้ชายก็จะชอบว่าแบมหน่อยอ่าผู้หญิงก็จะชอบแบบสวยงามแบบว่าอ่านักร้องดีๆหน้าตาดีอะไรเงี้ย
การร้องการเต้นและดนตรีที่สมาชิกทุ่มเทเต็มที่ถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้วงวาเลนไทน์ได้ใจชาวบ้านแม้ปัจจุบันติดปัญหาลิขสิทธิ์กับค่ายใหญ่ทำให้ต้องจำกัดเพลงที่นำมาร้องแต่แทบไม่มีผลกับวงยังมีงานแสดงแทบทุกคืนโดยชื่อเสียงและการรักษามาตรฐานตลอดระยะเวลายาวนานถือเป็นบทพิสูจน์ของวงดังบนเส้นทางดนตรีอาชีพ น้ำอ้อยแจ่มจิต ThaiPBS รายงาน